สวัสดีนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสหายสายบอลนะครับพื้นที่นี้นะครับผมมีแต่คนรักฟุตบอลนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้สหายสายบอลกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมอีกเช่นเคยเลยนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับผมประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 นะครับผมหรือว่า 2022 แล้วนั่นเองนะครับผมโดยนะครับผมลีกที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับผมเป็นลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ของเจ้าบ้านเป็นเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผม เปิดบ้านการต้อนรับมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผมโดยนะครับผมเวสต์แฮมนะครับผมอยู่อันดับที่ 8 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับผมและเอเวอร์ตันนะครับผมอยู่อันดับที่ 17 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็นะครับผมคู่นี้ถือว่าเดือดเลยทีเดียวนะครับผมแข่งกันนะครับผม2 ทุ่มพอดีเลยนะครับ2 ทุ่มเป๊ะๆเลยนะครับผมใครที่ยังไม่หลับไม่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับผม ทีมเจ้าบ้านนะครับผมจะเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผม5นัดที่ผ่านมาของเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผมชนะ3ขอไปนะครับผมแพ้3ชนะ2นะครับผมโอ้โหแพ้ไปถึง3นะครับผมชนะแค่2เองนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านอย่าง เวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผม โดยนัดที่แพ้นะครับผมแพ้กับท็อตแฮมสเปอร์นะครับผม3-1นะครับผมในนัดที่ชนะนะครับผมชนะเซบีย่านะครับผม1-0นะครับผมแล้วก็ ชนะอีกนัดนึงก็คือชนะแอสตันวิลล่านะครับผม2-1นะครับผมในนัดที่แพ้อีกนัดนึงก็แพ้กับเซบีย่าอีกนะครับผม1-0แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลนะครับผม1-0นะครับผมโอ้โห ถือว่า จะถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีสุดนะครับอยู่ในครึ่งกลางๆครับผมสำหรับฟอร์มของ เวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับผมโอ้โห ทีมเยือนนะครับผมเป็นในส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับผมทีมเยือนเป็นในส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับผมเอเวอร์ตันนะโอ้โห5นัดที่ผ่านมาของเอเวอร์ตันชนะ2แพ้3นะครับผมโอ้โหสถิติเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมโอ้โหผมว่าไม่โคตรเดือดจริงนะครับผม โอ้โหชนะนะครับผมชนะ2แพ้3นะครับผมเหมือนกับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเลยนะครับผมโดยนัดที่แพ้นะครับผมแพ้กับ คริสตัลพาเลซนะครับผม4-0เลยนะที่ชนะนิวคาสเซิลนะครับผม1-0ในนัดที่แพ้นะครับผมแพ้กับวูฟแฮมตันนะครับผม1-0นะครับผมและก็แพ้อีกนัดหนึ่งก็คือแพ้กับท็อตแฮมสเปอร์นะครับผม5-0นะครับผมในนัดที่ชนะอีกนัดหนึ่งก็ชนะบอฮาเร่แฮมนะครับผม2-0นะครับผมโอ้โห คือเป็นอะไรที่แบบมองยากมากนะครับผมว่าทีมไหนเนี่ยจะเดือดนะหรือว่าทีมไหนจะชนะนะครับผมโดยสกอร์5นัดที่ผ่านมานะครับผมก็ใกล้เคียงกันเลยทีเดียวหรือว่าเหมือนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นกันทั้ง2ทีมนะครับผมเห็นไหมครับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผมชนะ2แพ้3นะครับผมแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับผมชนะ2แพ้3เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ผมเนี่ยมีในใจอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาให้ทัศนะกันเลยดีกว่านะครับผมโดยนะครับผมทัศนะที่ผมจะให้ในวันนี้นะครับผมโอ้โหทัศนะที่ผมจะให้ในวันนี้นะครับผมเนี่ยให้ไปในส่วนทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับผม ฟังดีๆนะครับผมเนี่ยให้ไปในส่วนทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผมที่จะชนะคว้าชัยคว้าแต้มในคืนนี้แน่นอน 100% นะครับผมฟันธงครับทีมเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮม ยูไนเต็ดนะครับผมชนะแน่นอนนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์คู่เด็ดคู่เดือดประจำวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สหายสายบอลด้วยนะครับผมโดยสหายสายบอลนะครับผมมีเพจใน Facebook เลยด้วยนะครับผมชื่อว่าสหายสายบอล VIP นะครับผมสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับผม ขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผม MM88 Win นะครับผมเว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมฝากถอนนะครับผมไม่มีขั้นต่ำนะครับผมถอนสูงสุดได้วันละ 5 ล้านบาทนะครับผมฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมการเงินมั่นคงแน่นอน 100% นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีแอดมินคอยให้บริการเราอยู่ตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมพร้อมกับ ID Line นะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็แอดกันไปเยอะๆเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเจอกับผมได้ใหม่นะครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ